มาครับคลิปนี้สอนเล่นมวยใน rank ยี่สิบสองดาวครับซึ่งในเกมนี้จะเน้นการเดินเกมเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการหาเงินด้วยนะครับใครที่เล่นมวยแล้วเงินห้า หาจังหวะเข้าใจ damage ไม่ค่อยเก่งเคคลิปช้าเดี๋ยวดูคลิปนี้เลยครับมีสอนหมดเลย อ่าในส่วนของแฟนนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
Only the weak travel in herds.
แล้วก็ในส่วนของรูเนี่ย ก็ตามหน้าจอนี้เลยครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
Beware of the brush.
ในเกมนี้ทีมเรามีโอเมนเมส้มด้วยนะครับชนเลยกับโบอันนี้น่าจะสบายหน่อย offlane น่าจะชนะไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเดินเกม offlane มากนักนะเพราะว่าโอเมนมันจะเริ่มเก่งตอนสี่นะครับต้นเกมให้เขาประคองเลนไป
I learned that from Earhead.
ได้ไหม ต้นเกมนี่ถ้าเล่นมวยจริงๆจังเนี่ยพยายามอย่างกเลื่อนนะครับมาถึงปุ๊บ trade ได้ก็ trade นะ ข้างบนนี่เลื่อน low นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปปิดเลย แคมรู้ map ไว้นะครับ ไม่เจอหายานะ
Lions
และช็อตนี้ฮายาอย่างเจงครับโดด
are not vegetarian.
skill สองไปแล้วไปกด spell stun ไบโอโดน stun ปุ๊บแตกเลย <laughs> กลายเป็นว่าจากได้ปิด กลายเป็นสิบ first blood ครับแล่นไป ตรงนี้ใครได้ตายนะครับรีบเคลียร์ไปเลย
This is it!
ตรงนี้เราต้องรีบกลับนะครับ รูปแบบเกมในเกมนี้นี่จะเป็นเกมตามหน่อยๆนะครับต้นเกมทีมเขามีบัตเตอร์ไฟด้วยอ่า
I've mastered my power, but some are just at the mercy of theirs.
ไบโอโดน กวนๆหน่อยๆครับตรงนี้รีบแท็กกลางก่อน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมังกรจะเกิดนะครับ รีบเลยแต่กี้เราโดนเขาเทคกลางไป
I could have been a middleweight champion
มวยเนี่ยเอาจริงอ่ะ มันจะหาตังค์ได้แบบเยอะๆก็กับพกปูนี่แหละครับ
if I didn't choose football.
มันได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่สี่นะครับแล้วก็ตรงนู้นยังไม่มีไฟนะนี่ผมรอคลิปกลางก่อน จริงๆตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเราไม่ควรจะไฟมังกร เออเราไม่ควรจะไฟตัวมังกรนะครับเพราะว่าเสียเปรียบมากทั้งแอสเซนกาทั้งบัตเตอร์ไฟทีมเราควรโยกมา Dark Slayer มากกว่านะครับ มันเสี่ยงไปอ่ะเสี่ยงที่จะปะทะกันต้นต้นเกมอ่ะทีมเราฮีโร่มันเล็กกว่า ตอนนี้ทีมเขาได้มังกรแล้วก็เข้าป่าเรานะครับเราก็มาตัดป่าเขาบ้างแลกกัน
I play by the rules during a match,
เกม ROV มีสิ่งที่เรียกว่า trade ครับ
but when carrying out justice,
อ่าอย่างเขาบุกป่าเราแล้วก็บุกป่าเขาอะไรอย่างนี้แลกกันก็เป็นการแลกทรัพยากรกัน
I go off book.
โดยที่ไม่ต้องปะทะกันนะครับ ปะทะไปก็ไม่คุ้มอยู่ดี <laughs> จริงต้นเกมนี่ผมอยากพยายาม
Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
เน้น หาตังค์เป็นหลักมากกว่านะ เพราะมวยนี่ถ้าดูจากดาวนี้เนี่ยถ้าเข้าไม่ตายโดนส่วนตายเองนะครับ เงินต้องถึงไงนะ
Been destroyed.
Power of the lion!
ป้อมตอนนี้บางมากนะครับเขากรุ๊ปทีเนี่ยโอ้โหป้อมแตกอย่างง่ายเลย ยังไม่สี่ทีนะ ตอนนี้ทีมเราก็ได้ Dark Slayer ไปนะครับ ทีมเรานี่ late เกือบทุกตัวเลยเพราะงั้นไม่ต้องรีบมากนะครับ รีบมากไปเดี๋ยวเกมมันเสียนะ ตรงนี้มุดมาได้ครับไล่ซิงก้าไป
An enemy has been defeated.
โอ้แต่นี่ <laughs> ท่าผลักนี่แบบสุดจัด ตอนนี้เสียดายผมไม่ได้คิวไม่งั้นเงินน่าจะไวขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ป้อมถูกกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับ
I could have been a
ทีมเขาก็อยากเล่นเร็วนะ
if I didn't choose football.
โอ้บัตเตอร์ไฟเข้าสุด
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ่ะตรงนี้ปิดคิวบัตเตอร์ไฟได้ครับ
You have defeated an enemy.
น้ำในเกมนี้นี่ผมอาจจะไม่ขึ้นตัดเลือดนะครับอาจจะไม่ขึ้นตัดเลือดทำไมเพราะว่าทีมเรานี่เคลียร์ creep ไม่ค่อยเก่งครับ อ่าเป็นฮีโร่ที่เคลียร์ creep ไม่ค่อยเก่ง ทุกตัวเลยเพราะงั้นเนี่ย damage ต้องถึงหน่อยนะครับถ้า damage เยอะมันก็จะเคลียร์ creep ไวนะครับ
Lion.
แล้วก็เรามีทั้งกิ้งกบมีทั้งไวโอด้วยถ้าหากเรา damage ถึงเนี่ยเราอาจจะปิดคิวได้ก่อนที่เขาจะได้ดูดเลือดด้วยนะ อย่างเช่นโบะอย่างเงี้ยครับอ่าโบะกิ้งกบรวมให้อย่างเงี้ยเราเล่นต่ออะไรเงี้ยครับ นี่พยายามจะเข้าข้างหลังเขานะครับแต่ว่า อ่าเขารู้ตัว
I play by the rules during a match, but when carrying out justice, I go off book.
ก็ไม่เล่นต่อ สำคัญคือ ต้องเคลียร์ให้ไวนะครับ เคลียร์ไวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปทำเงินได้
Beware of the brush.
อ่ะตรงนี้เราได้ลงก่อนนะครับ โซโล่มาคัดไว้
Those with poor skills
โอช็อตนี้อันตรายหน่อย
will never win.
ต่อได้ก็ต่อนะครับไม่ไม่ต้องรีบนะ เราต้องสะสมแบบไอเทมให้แบบมันเข้าชุดเราแตกก่อนนะ ต่อให้เป็นโตโร่ก็ต้องต่อนะครับต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจ็บไง พยายามไหล creep เข้าเอเซนก้าแต่เอเซนก้าด้วยประมาณนะกด skill สวนมานะครับ ตอนนี้ไอเทมชิ้นแรกของเรานี่ก็จะเป็นอัลกอนี่นะครับ ทีมเขาได้ มังกรนะ เขาบอกนี่บวกนะครับพอมีบวกปุ๊บขึ้นไปเติมเลย
An ally has
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรุ่นครบสกิลสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Been defeated.
Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
โลตามมานะ โลโลนะครับ โอ้เพียบเลย ไม่มี skill ด้วยนะครับ เล่นใจเย็นนะ
Our middle lane tower is under attack.
เอเซน กานี่เวลาออ teamfight นี่ อันตรายเอาเรื่องนะ
Your tower has been destroyed.
แต่เวลาอยู่โดดๆไม่ไม่เท่าไหร่
Your tower has been destroyed.
แต่เวลาตอนออปุ๊บมีคนค้ำให้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันตรายจัดเลย คนที่เล่นไบชื่อไฮเปอร์เอ็ก
Only the weak travel the herd.
นี่อ่าเกมที่แล้วนี่ผมโดนเขา mega kill ใส่ โคตรเถื่อน ดูการออก item ก็ได้นะครับ เอเซนกานี่ก็ skill สวยนะ แต่ว่าไม่รอดครับ แล้วโดดใส่อีกนิดนึง ในตรงนี้นี่เหมือนเหมือนเพื่อนจะทิ้งเนี่ยแต่ก็โอเคไม่ทิ้งอ่ะ <laughs> เอาไม่ทิ้งก็โอเค
Time for a quick
<laughs> ยังรอดอยู่ครับผม
Enemy has been defeated.
key point ในการเล่นมวยนะครับนั่นคือการตัดสินใจที่เร็วนะอันนี้สำคัญมากเวลาเล่นมวยอย่างเช่นแบบ เห็นเขาเลือดน้อยๆเงี้ยตัดสินใจปุ๊บเอาเลย ulti ยัด flicker ยัดอะไรเงี้ยต้องทำให้ไวนะครับ
Staying calm is the key to winning.
อย่าแบบ คิดเยอะอ่ะเล่นมวยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะมีจังหวะเล่นได้คือเล่นเลย อ่าถ้ามีจังหวะปิดคิวได้ก็ปิดคิวเลย คิวให้ได้ก่อนแล้วก็ จะออกจากนั้นได้ไงคิดกันอีกทีนึง
There's more to being a hero than just superpower.
นะครับ มันเป็นตัวที่ต้องเข้าสุดอ่ะมันต้อง trade อ่ะมันเป็นตัวที่เอ่อเน้น trade เป็นหลักนะครับอย่างเช่น trade แลก mage trade แลก carry เลยประมาณนี้นะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
แล้วก็ทางป่าอยู่ไกลๆเงี้ยแล้วก็เอา creep ป่าบ้างก็ได้นะครับ
Soon, you'll find
ตอนนี้ให้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมก็ขึ้น Boomstick ขึ้นมานะครับก็จะเล่นเป็น combo Agony Boom นะ
powerful my shots can be.
เน้นต่อเป็นหลักนะครับ Agony จะทำให้เราเคลียร์ creep ดีขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวก็มาดักนิดนึงครับตรงนี้
An ally has been defeated.
พยายามดู เฮ้ยโอตอนนี้โดนกดนะ
Those with poor skills will never win.
ในเกมนี้นี่กด slow มานะครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสในเกมนี้คือการเล่นคู่กับกิ้งกบนะ ถ้าเขาเต็มจะเข้าไปรวบแล้วเนี่ยเราเตรียมการ skill ไว้เล่นเลย ถ้ารวบได้สองตัวเนี่ย ulti ใส่เต็มๆออกโอ้โหหนึ่งเลือดลดเป็นข้อนะ เนี่ยกิ้งกบวิ่งแล้วเนี่ยวิ่งตามหน่อยครับไอ้พลิกรวบมางี้เรียบร้อยครับผม แผ่นนี้มวย skill สองนี่มันโดนหลายตัวนะครับยิ่งยิ่งกบรวบสองมาเงี้ยโอ้โหจ่าย skill ไปเนี่ย เจ็บหนักอ่ะอ่าเจ็บหนักอ่ะแล้วยิ่งต่อหนึ่ง ulti เข้าอีกโห อย่างน้อยอะตายตายคนหนึ่งอ่ะถ้ารวบสองคนอ่ะอย่างน้อยมีตายคนหนึ่งอ่ะ อันนี้โบ ulti ไปแล้วนะครับ โบนี่เลือดลงนิดเดียวนะตรงนี้ผมเลยมาหลักนิดนึงครับ แต่โบนิดนึงบัดอยู่ข้างล่างนะ มีโอกาสที่โบจะเข้ามาเคลียร์นะครับเคลียร์ creep เลยบนอ่ะแล้วไก่เคลียร์อะไรเงี้ย โบไม่เคลียร์ไม่เป็นไร ไว้ได้หลัก <laughs> ถือว่าได้
Onslaught.
แล้วก็ตรงนี้นี่เห็นโอเมงเขาวิ่งแบบเขาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะแบบวิ่งวิ่งเอาสุดอ่ะเออวิ่งเอาสุดอ่ะ มันเขาเรียกว่ามันเป็นภาษากายนิดนึงครับเวลาเรากดโซโล่อย่างเงี้ยมันจะเป็นภาษากายนิดนึงครับ อารมณ์แบบดูเหมือนเขาวิ่งไม่ทันเงี้ยแต่ว่าเขาวิ่งไปปุ๊บมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยเราวิ่งตามได้เลย ข้างบนที่ตัดสินใจปล่อยนะครับอ่าคือผมรู้สึกว่าโบะมันใช้ ulti ไปแล้วมันน่าจะไม่มี ulti ก็เลยปล่อยไปเลยขึ้นไปไม่ทันอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้มีแรงนะครับตรงนี้ผมดักนิดนึง เจอบาสครับ เดี๋ยวบัสระแวงบัสระแวง <laughs> บัสระแวง เส้นกันดีนะ <laughs> แต่ไม่รอ ครับผม
Let me show you what M V P means.
เออ ตอนนี้นะจะแบบน่าเชื่อเซนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ช็อตตะกี้ที่ตัดสินใจด่านะครับเพราะทีมเขาตายไปสามนะครับเห็นสก้าตรงกลางนะแล้วก็ buff แดงขึ้นนะครับซึ่งโอกาสที่บัสจะมาเดี่ยวๆเพื่อมาฟาร์ม creep มีสูงนะครับแล้วก็ขึ้นไปดักเลย ไม่ต้องกลัวคนมาเปิดพุ่มด้วยนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่สองคนอะเห็นเอเซนก้าแล้วอะก็เลยดักเลย
Staying calm is the key.
ตอนนี้ creep เลนล่างค่อนข้างสูงนะครับเราก็ไม่ได้ตรงกลางนะโอเมนี่ขึ้นไปทำเลนบนแล้วนะครับ แล้วก็เหลือที่เล่นคือตรงกลางนะ โบโผล่ล่างนะครับโตโร่โผล่ล่าง ตรงกลางน่าจะพอเล่นได้ครับตรงกลางเต็มที่มีสองคนครับ เอ้ยโอ้โหแล้วรวบไป <laughs> อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ เอาจริงนี่กับกิ้งกบนี่เล่นง่ายมากเลยนะครับคือถ้าหากเห็นกิ้งกบชาร์จ skill สองไปแล้วเนี่ยแล้วตามด้วยแบบ ulti หรือไม่ก็ skill หนึ่งวิ่งวิ่งตามหน่อยวิ่งตามหน่อยคืออย่ารอให้แบบเขารวบเสร็จแล้วค่อยค่อยเล่นอ่ะ แบบวิ่งไปพร้อมเขาเลยเขาวิ่งเราวิ่งอะไรเงี้ย การเล่นคู่กับ roam นี่ก็สำคัญนะครับ การกดสโลว์นี่เอาจริงมันอยู่ที่ภาษากายนะ อ่า
I could have been a middleweight champion
ถ้าแบบเรารู้สึกว่าเขาจะเล่นแล้วก็ วิ่งตามเพื่อนแค่นั้นแหละ
if I didn't choose football.
มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเรารู้วิธีเล่นนะ แต่นี่ดูความแรงกิ้งกบนี่รวบมาทีปุ๊บโตโร่ตายเลยนะ <laughs> เจอไวโอผมลุมยิงแป๊บเดียวแตกแล้ว เข้าหมดคลิปเข้านะครับขึ้นไปเติมนิดนึง ตัวเล่นเราป้อมนะครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ได้ป้อมไหมนะ เห็นบัตเตอร์ไฟนะครับกิ้งกบเปิด ulti เห็นบัตเตอร์ไฟนะตรงนี้ผมดักไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เราดักเพื่อตัดการช่วยเหลือของทีมนึงนะครับมันเป็นทางที่สั้นที่สุดเพื่อไปช่วยบัตเตอร์ไฟอ่ะ ก็เลยดักเอา ไว้นะครับ
Let me show you what M V P means.
ไอ้เซนก้านี่เคลียร์ creep ดีนะครับต้องมีคนเสียสละนิดนึง
Your team has
เดินสูงนะครับเดินสูงเลย โอ้ อะแต่ว่าตรงนี้คุ้มอยู่ครับคือการยอมตายเพื่อได้ barrack ยังก็คุ้มครับตายตัวสองตัวอะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้า ตายห้าตัวเพื่อ barrack เดียวอันนี้ไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม แล้วก็ในเกมนี้ถ้าหากเราเล่นมวยเราจะออกตัดเลือดเราจะออกในกรณีไหนบ้างก็ถ้าจะออกนะครับก็คือในกรณีที่เราเงินสักประมาณเงินสี่เงินห้านะครับเรียกได้ว่าคือเอาง่ายคือเกมในหากเราไม่เกิดอ่ะ ถ้าหากเราไม่เกิด เราก็ไปเล่นตัดเลือดนะครับคอยตัดเลือดให้เพื่อนแทน หรือไม่ก็ roam ที่เป็นกิ้งกบเนี่ยเขาไม่เล่นกับเรานะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยกิ้งกบเล่นกับเราตลอดนะครับ เรา ก็ขึ้น
Break is over.
damage ไปเต็มๆเลย burst เทียวให้แตกประมาณนี้นะครับ
My turn again.
โอเมในเกมนี้โอ้โห ออก item เป็นดาบม่วงแล้วก็ Aegis นะครับ น่าจะเอามากันซีซีเอเซนกาแล้วก็เอามาเดินหน้าใส่โบบารอน คิดว่างั้นนะคิดว่างั้นนะ
There's more to being a hero than just superpowers.
อาจจะเป็นไอเทมแก้โบแบบฉบับเป็นส้มก็ได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักไฟนะครับรอ Dark Slayer รอไบปล่อย Dark Slayer นะครับ แต่บทคลิปสูงนะการคลิปสูงนะครับ
Liars. Vegetarians.
เดี๋ยวรอคลิปชนรอบหน้าครับ เตรียมตัวบวกได้เลยเก็บ skill ไว้ดีๆนะ และทีมเราเดินไปเจอบัตเตอร์ไฟครับสวยแล้วอย่างนี้ เอาเงินตรงกลางแล้วก็ไปเติมเลยครับ
Power suit fully charged.
โลโล โลโลพลาดนะช็อตนี้ อ่าแล้วก็ในเรื่องของการหาเงินจะเห็นว่าผมจะรอให้ creep มันหมด wave ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเติมนะ คือไม่ใช่เอามีไฟปุ๊บเรา ทิ้ง creep แล้ววิ่งไปเลยอันนี้ไม่ใช่นะ แต่ตอนนี้ Dark เข้าข้างล่างครับ
I've mastered my power,
ตอนนี้ จะเห็นว่าเอเซนก้า
but some are just at the mercy.
ไม่ปล่อย ulti มานะ เขากะรอวัดรอบหน้านะครับ แต่ว่ากิ้งกบเปิดแล้วเปิดแล้วเราตาม <laughs> เอาโอเคจบเกมประมาณนี้ครับผมเล่นโซโล่ก็พยายามดูเพื่อนเยอะๆนะครับ ว่าเพื่อนจะทำอะไรนะครับพยายามเดาให้ออกครับว่าเพื่อนจะทำอะไรอะไรเงี้ย เออหลักสำคัญหลักสำคัญมีแค่นี้จริงๆ อย่างบางเกมถ้าหากเรา เออเจอทีมไม่ดีก็ก็ต้องทำใจนะครับ แต่ว่าในสิบเกมอ่ะเราชนะ หกเกม อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว กดโซโล่เลี่ยงไม่ได้ครับ เวลาเจอทีมไม่ดี หรืออย่างบางทีเราเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยมันมันมีบ้างอยู่แล้ว ทำใจแล้วเล่นต่อครับ
The football field
<laughs> ทำได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
is also a battlefield.
ตอนนี้ก็พ ยายามเปลี่ยนสไตล์เรื่อยๆนะเพราะตอนนี้คลิปมันเออเยอะมากนะครับ ก็พยายามหาวิธีที่ พากแล้วมันสนุกที่สุดแล้วก็ อ่า พากไวที่สุดเออสนุกด้วยพากไวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีสาระเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ ชอบไม่ชอบอะไรไง พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยละกันนะครับ อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ในแชทได้เลยนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับ คือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.